ก็ต้องขอบคุณด้วยซ้ำท่านศรีสุวรรณที่กรุณาร้องเรียนนะเพราะว่าก็เราก็มาอย่างสง่าภาคภูมิผมว่าเรายินดีรับทุกฟังทุกคำฮะผมว่าจริงแล้วคำติก็มีค่าไม่น้อยกว่าคำชมนะเพราะมันเหมือนกระจกสะท้อนเราไงแล้วเราพร้อมที่จะปรับปรุงตัวทุกอย่าง
เมืองกรุงคึกคักเมื่อกกต.มีมติรองรับชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 17 โดยมีคะแนนเสียงสูงสุดในประวัติศาสตร์ถึง 1.3 ล้านเสียงแลนด์สไลด์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับทุกคะแนนเสียง ทั้งที่โหวตให้และก็ไม่โหวตให้นะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนทั้ง31คนที่ลงสมัครผู้ว่านะครับ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะจะทำไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง และขอพวกเราก้าวเดินไปด้วยกันครับ ก็เห็นแตกต่างเห็นแย้งกันได้แต่อย่าทะเลาะกันผมว่าช่วงนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับเราจะเริ่มบทใหม่ของกรุงเทพมหานคร เดินไปด้วยกันแล้วก็ช่วยทำกรุงเทพให้ดีขึ้นนะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับสำหรับทุกคะแนนเสียงที่มอบให้นะครับก็เป็นกำลังใจให้เราก้าวเดินต่อไปนะครับก็ ถือว่าเราเป็นตัวแทนของผู้สมัครทั้งหมดนะฮะที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้ว่าของทุกคนก็ผมว่าก็เป็นจุดที่จะเริ่มเดินทางเดินไกลอยู่หนึ่ง4 ปี ก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็จะไม่ให้ทำให้พวกเราผิดหวังครับ
สิ่งที่ตั้งเป้าไว้หลังจากที่กกตรับรองเลยอะค่ะคือเราจะทำอะไรยังไง
ก็คงมีขั้นตอนต้องไปรับเอกสารแล้วก็อาจจะมีพิธีเข้าไปที่ศาลาเสาชิงช้านะมีไหว้ศาลตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับจากนั้นคงเชิญผู้บริหารมาแล้วอาจจะต้องประกาศรายนามคณะผู้บริหารของเราแล้วก็เชิญผู้บริหารกทมมาคุยแล้วก็ให้ฟังไอ้แผนที่เราเสนอไปท่านมองยังไงอะไรคุยกันแล้วก็เริ่มตั้งคณะทำงานผลักดันในเรื่องต่างๆครับ ผมว่าจริงแล้วถ้าอย่างเราก็เริ่มคุยแล้วเรื่องสาธารณสุขนะมันมี9เรื่องที่เราจะต้องไปคุยกับสปสช.ก็พร้อมแล้วตั้งคณะทำงานแล้วที่พร้อมจะไปคุยถ้าเกิดรับรองพรุ่งนี้ก็นัดคุยได้เลยเรื่องการขยายการให้บริการการปรับสิทธิ์บัตรทองให้เข้าที่ไหนก็ได้การหาเครือข่าย คลินิกชุมชนอบอุ่นการช่วยประเมินคุณภาพของคลินิกชุมชนอบอุ่นการปรับ Database ของผู้ป่วยให้สามารถเข้าที่ไหนก็ได้ ถ่ายข้อมูลกันเร็วนั้นแผนเรามีหมดแล้วครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานได้เอาไปศึกษาแล้วก็ดีเลยฮะอย่างเมื่อเช้าได้มีคุยนอกรอบกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวกับสาธารณสุขนะเขาก็เอาแผนเราไปวิเคราะห์ รวมทั้งเรื่องภาคประชาสังคมผมว่าทุกคนตื่นตัวฮะผมว่าข้อดีคือพอเรามีแผนชัดเจนหลายๆข้อเนี่ยทุกคนสามารถเอาไปศึกษาได้ไงทำงานล่วงหน้าแล้วก็สามารถหาจุดที่จะปรับปรุงตรงไหนไหมหรือว่าจะมาร่วมมือตรงไหนได้ ก็ดีใจนะครับผมว่าคิดว่ามันจะเริ่มได้หลายๆมิติเลยแต่ว่าโอเคเรื่องสาธารณสุขเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการทำมาค้าขายก็จะเป็นเรื่องที่ต้องทำจตุจักรก็เป็นจุดหนึ่งที่จะเริ่มเลยนะฮะแล้วก็เรื่องหาบเร่แผงลอยการช่วยผู้ค้าเรื่องการปรับปรุงตลาด13แห่งของกทม
ในส่วนของผู้ที่ร้องเรียนเราเนี่ยค่ะ เราจะมีการดำเนินการกับเขายังไงบ้าง
ก็คงเดี๋ยวปรึกษาฝ่ายกฎหมายทีครับแต่ว่ามันก็เป็นกระบวนการตามระบอบนะก็ต้องขอบคุณด้วยซ้ำท่านศรีสุวรรณที่กรุณาร้องเรียนนะเพราะว่ามันทำให้เรา เหมือนกับมีการตรวจสอบแล้วก็เป็นไปตามระบบมันไม่ได้มีการลัดขั้นตอน ก็เราก็มาอย่างสง่าภาคภูมิก็ไม่ได้มีอะไรครับผมคิดว่ามีเรื่องอื่นทำอีกเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมายอีกทีว่าเป็นยังไงครับ
พรุ่งนี้จะเข้าไปในส่วนของศาลาว่าการเลยไหมคะ
เขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่ได้เห็นกำหนดการเพราะออกมาลงพื้นที่ยังไม่ได้เห็นเขาบอกว่า 11 โมงไปรับที่กกต.และบ่ายโมงมีพิธีที่ศาลาว่าการอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวคงตามนั้นแต่คงง่ายๆเราเรียบง่ายฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับการรับใช้ประชาชนนะ นั้นวิธีการเราให้สั้นๆง่ายๆไม่ต้องมากันเยอะ เอาให้จบตามพิธีตามประเพณีอ่ะ
ถือป้ายถืออะไรไหมคะ
แล้วก็จะได้เริ่มทำงานไม่มีครับเอาสะดวกครับครับ ประมาณนั้น
ทีนี้ก็เริ่มมีโซเชียลตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะได้เป็นผู้ว่าแล้วทีเนี้ยจะอาจจะได้ตำหนิหรือได้ด่าได้ถูกเราจะมีการ
อะไรนะได้เลยนะ
ตำหนิได้ถูก แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกประชาชนที่เขาอาจจะเห็นต่างเรายังไง
ตำหนิได้ถูกคืออะไรนะ อ๋อก็ทำคือ ผมว่าเรายินดีรับทุกฟังทุกคำฮะแล้วผมว่าจริงแล้วคำติก็มีค่าไม่น้อยกว่าคำชมนะเพราะมันเหมือนกระจกสะท้อนเราไง ถ้ามันมีแต่คำชมอย่างเดียวเราฟังแต่คนที่ชมเราสุดท้ายแล้วเราก็จะ ทำผิดเยอะแยะเลย แล้วนี่แล้วเราอยากจะได้คำติที่มาจากใจไม่ใช่มาจากอารมณ์นะคำติที่มาจากเหตุผลผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราไปถูกทางมากขึ้นนะครับก็ยินดีนะครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่าเราทำอะไรไม่ถูกแล้วก็รีบติตั้งแต่เนิ่นๆเลยเราจะไม่หลงไปไกลอ่ะนะแต่ว่าขอให้ใช้เหตุผลนะอย่าใช้อารมณ์อย่าไปเอาความเกลียดความโกรธหรือว่าความแค้นอะไรมาเป็นตัวตำหนิเราอ่ะแต่ลองดูเนื้อหาแล้วก็ตำหนิกันแล้วเราพร้อมที่จะปรับปรุงตัวทุกอย่างครับ
กกต.ชี้แจงสาเหตุที่ไม่สามารถประกาศผลการเลือกตั้งในทันทีที่ได้ผลรับคะแนน เพราะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ไม่ว่าจะมีใครร้องเรียนก็ตาม